ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ BBC Match of the Day รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์ สล็อตกับฟอร์มของทีมลิเวอร์พูลหลังจากเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ผมคิดว่ามีช่วง 6 หรือ 7 นาทีที่ผมไม่ค่อยมีสมาธิ วันนี้ก็เหมือนเดิมเล็กน้อย ยิงประตูได้ในช่วงท้ายเกมและยังเหลือเวลาอีก 7 นาทีผมชอบผู้ตัดสินที่ตัดสินให้ต่อเวลาพิเศษ โดยเฉพาะถ้าทีมตรงข้ามเสียเวลาไปมาก แต่เกมนี้เราไม่ได้ทำแบบนี้แม้แต่วินาทีเดียว แถมยังทดเวลาอีก 7 นาที ผู้เล่นของเราต้องต่อสู้อย่างหนัก และผมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกระตุ้นพวกเขาจากทางข้างสนาม และท้ายที่สุดเราก็รอดมาได้ เพราะมันมีโอกาสที่พวกเขาโหม่งบอลไปโดนคานในช่วงต่อเวลา เกี่ยวกับการตอบสนองของทีมต่อความพ่ายแพ้นั่นอาจเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาล หลังจากความผิดหวังจากการโดนปารีสแซงต์แชร์กแมงเขี่ยตกรอบ เราก็กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งด้วยทัศนคติแบบนี้ทุกๆ 3 วัน เราไม่ได้ชนะเกมด้วยวิธีง่ายๆเลย เราพยายามต่อบอลกันให้มากขึ้น พยายามครองบอลเอาไว้ ครึ่งแรกเราทำงานกันได้ค่อนข้างดี แต่ครึ่งหลังมาตรฐานต่างๆของเรานั้นลดลงไปมากเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกจนถึงครึ่งหลัง อย่างที่ผมบอกไปฟอร์มการเล่นในครึ่งแรกนั้นดีมาก มีการเคลื่อนที่และวิ่งเยอะมาก เราควบคุมเกมได้ และบางทีเราน่าจะนำ2-0 ครึ่งหลังพวกเขาทำให้เกมของเรายากขึ้นมาก เพราะพวกเขาส่งผู้เล่นหลายคนเข้าไปในแดนกลาง โมฮัมเหม็ดคูดุสเริ่มวิ่งไปทั่วทุกหนทุกแห่งของสนาม และเขาแทบจะเป็นคนที่เราไม่สามารถตามประกบได้เลย และเพราะพวกเขาก็มีจารอดโบเว่นซึ่งเป็นผู้เล่นที่สามารถวิ่งตัดหลังได้เสมอ นั่นทำให้เราเล่นได้ยากมาก แต่เราโชคดีที่มีอลิสซอนเบเกอร์ช่วยเซฟไว้ให้เราหลายครั้ง เกี่ยวกับความสำคัญของประตูชัยจากเฟอร์กิลฟานไดค์เป็นประตูที่สำคัญมากเพราะตอนนี้เราต้องการชัยชนะอีก 2 นัด ผมคิดว่า 33 เกมแรกแสดงให้เห็นว่าเรายากแค่ไหนที่จะชนะเกมฟุตบอล มันฟังดูแปลกเมื่อคุณมีแต้มนำอยู่หลายแต้ม แต่นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันของพรีเมียร์ลีก การชนะเกมนี้ถือเป็นเรื่องดี ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องชนะอีก 2 ครั้ง เรารู้ว่าต้องทำอะไร ซึ่งเป็นเรื่องยาก แต่เราจะสู้เพื่อมันให้เต็มที่ที่สุด เกี่ยวกับการเก็บอีก 6 แต้มเพื่อคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้มันยากสำหรับเรามาก ชัยชนะทุกครั้งที่เราชนะมาได้นั้นยากจริงๆ และตอนนี้อย่างที่คุณรู้ เราต้องการชัยชนะอีก 2 เกม และ 3 เกมหลังสุดก็แสดงให้เห็นโดยทั่วไปว่า การจะชนะเกมใดเกมหนึ่งนั้นยากแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงช่วงท้ายฤดูกาลนี้เลย สัปดาห์หน้าเราจะเจอกับเลสเตอร์อีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสกันแค่นั้น สกายสปอร์ตรายงานว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยืนยันหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ว่าอนาคตของเขากับทางสโมสรจะได้รู้กันแล้วในสัปดาห์หน้าผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าผมรักสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหนมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรอนาคตของเขากับสโมสรลิเวอร์พูล เอาละตอนนี้เราไปต่อกันที่เกมต่อไปเถอะผมมีความสุขมากที่ได้เป็นกัปตันทีมในเกมที่100ของผมกับสโมสรลิเวอร์พูลมันเป็นวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ฮิลส์โบโรด้วยและนั่นคือจุดสนใจหลักและตอนนี้อย่างที่คุณเห็นเรากำลังเข้าใกล้ความฝันของพวกเราทุกคนไปอีกก้าวหนึ่งแล้วจริงๆ เกี่ยวกับจังหวะผิดพลาดในการสื่อสารกับแอนดรูโรเบิร์ตสันจนเป็นเหตุให้เสียประตูตีเสมอ ผมได้ยินเสียงโรเบิร์ตสันกรีดร้องและตะโกนแต่ฟังนะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอการสื่อสารที่ผิดพลาดเห็นได้ชัดว่ายังมีเวลาที่จะแก้ไขเรื่องนี้และโชคดีที่เราทำมันได้สำเร็จในที่สุดจากนั้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่สัมภาษณ์ข้างๆฟานไดค์พูดถึงสัญญาฉบับใหม่ของเขาผมดีใจที่เราทำมันสำเร็จได้ในที่สุดและตั้งแต่เนิ่นๆด้วยและผมหวังว่าเฟอร์กิลจะเป็นคนต่อไปนะฮ่าฮ่าฮ่าและแน่นอนว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการแต่ผมอยากที่จะเล่นกับเขาต่อไปในฤดูกาลหน้าสกายสปอร์ตรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ในค่ำคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าการนั่งที่ม้านั่งสำรองมันแย่กว่ามากเมื่อคุณอยู่ในสนามคุณจะรู้สึกได้มากกว่าแต่ผมดีใจที่เราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุดพวกเขาเป็นทีมที่ดีนะพูดตรงๆพวกเขามีแผนการที่ดีและเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลังและสามารถทำประตูได้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือการคว้าชัยชนะและเราก็ทำได้ดีในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาผมดีใจที่เราสามารถทำมันได้ก่อนที่ฤดูกาลจะสิ้นสุดลงและหวังว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์จะเป็นรายต่อไปในไม่ช้านี้เขาสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้แต่ผมอยากเห็นเขาอยู่ที่นี่อีกครั้งในปีหน้าผมต้องการเล่นกับเขาต่อไปอีกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถแตะแชมป์ได้หรือไม่ใช่ผมคิดว่าตอนนี้เราสามารถพูดแบบนั้นได้นะพูดตรงๆเมื่อเราเป็นแชมป์เราก็เป็นแชมป์ในช่วงล็อกดาวน์ดังนั้นมาลุยกันเลยดีกว่าและมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไปจากนี้ ซาลาห์ทำสถิติยิงบวกจ่ายใน1ฤดูกาล EPL โมซาลาห์ทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดใน1ฤดูกาลตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเริ่มใช้ระบบแข่ง 38 นัดต่อซีซั่นภายหลังแอสซิสต์ให้หลุยส์ ดิอาซยิงประตูช่วยลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ผลงานเกมวันอาทิตย์ทำให้ซีซั่นนี้ปีกอียิปต์วัย 32 ปีมีส่วนร่วมกับประตู 45 ครั้งแบ่งเป็น 27 ประตู 18 แอสซิสต์จากการลง 32 นัดในลีกสถิติก่อนหน้านี้เธียรี่ อองรีตำนานกองหน้าอาร์เซนอลทำไว้ในฤดูกาล 2002 ถึง 2003 ด้วยจำนวน 24 ประตู 20 แอสซิสต์ 2 ฤดูกาลที่แล้วเออร์ลิงฮาแลนด์หอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทาบสถิติอองรีโดยทำ 36 ประตู 8 แอสซิสต์แต่ตอนนี้ทั้งคู่โดนซาร่าแซงขึ้นแท่น หากนับก่อนปี 1995 สมัยพรีเมียร์ลีกยังใช้ระบบแข่ง 42 นัดต่อฤดูกาล อลันเชียเรอร์กับแอนดี้โคยังครองสถิติร่วม มีส่วนกับประตูไป 47 ครั้ง นอกจากนี้สถิติเปิดเผยตั้งแต่ย้ายจากโรม่าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในปี 2017 ไม่มีผู้เล่นคนไหนในลีกที่ยิงประตูสร้างโอกาสจากจังหวะโอเพ่นเพลย์และสัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งมากไปกว่าซาลาห์เวสต์แฮมคือทีมที่มีคุณภาพและวางแผนได้ดี พวกเขาเล่นดีขึ้นในครึ่งหลังจนยิงคืนใส่เรา ซาลาห์ซึ่งเพิ่งต่อสัญญาถึงปี 2027 เปิดใจหลังแข่ง ยังไงก็ตามเมื่อถึงช่วงนี้ของซีซั่นสิ่งสำคัญสุดคือชัยชนะ และเราทำได้ดีในช่วงไม่กี่นาทีก่อนจบเกม เราต้องคว้าแชมป์ลีกเพื่อตอบแทนแฟนบอลตอนได้แชมป์เมื่อปี 2020 เราอยู่ระหว่างช่วงโควิด ดังนั้นเราแค่ต้องพยายามอีกครั้ง นั่นคือสิ่งสำคัญสุด แข้งเปลี่ยนเกมรอยคีนตำนานมิดฟิลด์ฮาร์ดแมนเชิดชูโมซาลาห์เป็นยอดแข้งของจริง และเต็มไปด้วยความพิเศษ พร้อมชี้ถ้าอาร์เซนอลมีนักเตะแบบนี้คงคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว บังโมโชว์ฟอร์มเด็ดแอสซิสต์ให้ลุยดิอาซซัดประตูขึ้นนำ1-0 ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้หงส์แดงเก็บแต้มเพิ่มเป็น 76 คะแนนนำห่างอาร์เซนอล 13 แต้ม และต้องการแค่ 6 คะแนนจาก 6 เกมที่เหลืออยู่ก็จะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนสำคัญของทีมโดยผลงานในเกมเฉือนขุนค้อนทำให้เขาสร้างสถิติมีส่วนกับการทำประตูมากที่สุดต่อซีซั่นในยุคที่พรีเมียร์ลีกมีโปรแกรม 38 แมตช์ด้วยจำนวน 45 ลูก โดยเป็นการส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย 27 ลูกกับ 18 แอสซิสต์แซงหน้าเธียรี่อองรีกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ 44 ประตู คีนยอมรับว่าซาลาห์เป็นนักเตะชั้นยอดอย่างแท้จริง พร้อมชี้อาร์เซนอลขาดนักเตะตัวเปลี่ยนเกมแบบบังโมทำให้พวกเขาพลาดการลุ้นแชมป์ลีกในช่วงที่ผ่านมาไม่มีอะไรต้องสงสัย เขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะดาวรุ่งทุกคน เราคงเห็นสิ่งที่เขาทำแล้วในทุกๆสัปดาห์ การยิงประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณให้ซาลาห์อยู่ในทีมอาร์เซนอลป่านนี้อาร์เซนอลคงคว้าแชมป์ลีกปีนี้ไปแล้ว นั่นคือความพิเศษของเขา คีนกล่าวทิ้งท้าย รอยคีนตำนานกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งข้อสงสัยเฟอร์กิลฟานไดค์กองหลังลิเวอร์พูลผลักคู่แข่งอาจเข้าข่ายฟาวล์ก่อนโขกเตะมุมประตูชัยเปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 หลุยส์ ดิอาซยิงช่วยหงส์แดงนำต้นเกมจนนาที 86 ฟานไดค์สกัดไปโดนแอนดรูโรเบิร์ตสันเข้าโกลตัวเองตีเสมอให้ขุนค้อน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น 3 นาทีเซนเตอร์กัปตันลิเวอร์พูลแก้ตัวเติมโขกลูกเปิดเตะมุมจากอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์เป็นประตูตัดสินเกมเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนที่ฟานไดค์จะทำประตูเกิดการพัวพันกับนิคาร์ดฟูลครุกตัวประกบคู่แข่ง แต่แอนดี้แมดลี่เป่าในสนามไม่ว่าอะไรและ VAR ก็ไม่แทรกแซงฟานไดค์ผลักแรงใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะ ผมคิดไว้ว่า VAR จะต้องพิจารณาจังหวะนี้คีนแสดงทัศนะระหว่างเป็นกูรู แต่ชัดเจนว่า VAR ไม่เช็คและลิเวอร์พูลก็ทำในสิ่งที่แชมเปี้ยนทำได้ คือการหาทางเก็บชัยชนะ เคลลี่เคสพิธีกรรายการลูกสาวเคนนี่ดันกริชตำนานหอกลิเวอร์พูลอยู่ในห้องส่งด้วยพยายามอธิบาย รอยอย่างที่คุณรู้คือ VAR พิจารณาทุกจังหวะอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะคำตัดสินที่เกี่ยวข้องกับการได้ประตู ซึ่งคีนตอบกลับ แน่นอนพวกเขาทำแบบนั้น เซฟฟานเดนเบิร์กเป็นผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากในเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 1-1 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งมากในการเคลียร์บอลได้มากกว่า 9 ครั้ง ชนะการดวลบอลมากกว่า 8 ครั้ง การดวลกลางอากาศมากกว่า 5 ครั้ง ชนะแท็กเกิลมากกว่า 3 ครั้ง ชนะการดวลและเข้าสกัดได้ 100% ค่าเฉลี่ยในเกมของเขานับว่าโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดทั้งหมด และแน่นอนว่าตอนนี้กลายเป็นตัวหลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ฟานเดนเบิร์กเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมคงจะโกหกถ้าบอกว่าผมไม่เคยฝันที่จะได้กลับไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในสักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้มันดีกว่าสำหรับอาชีพของผม หากเลือกเส้นทางที่แตกต่างและลงเล่นมากขึ้นลิเวอร์พูลบอกกับผมว่าพวกเขาต้องการให้ผมอยู่ต่อ มันเป็นเพียงการเลือกของผมที่ต้องการย้ายออกไปเพื่อลงเล่นในฐานะตัวจริงมากขึ้นตอนนี้ผมเป็นตัวจริงที่ลงเล่นตลอดเวลาตราบใดที่เขาฟิตสมบูรณ์ที่ลิเวอร์พูล ผมคงจะเป็นผู้เล่นที่ต้องเติมเต็มช่องว่างมากกว่านี้ ผมรู้ดีว่าถ้าผมทำได้ดีที่นี่อีก 2-3 ปี ผมก็อาจจะมีโอกาสได้กลับไปสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้ง และกลายเป็นตัวจริงที่นั่น